สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ก็มาทำกับข้าวกับคุณแม่อีกครั้งนะคะ เพราะว่าแม่เขาต้องทำงานเหนื่อยทุกวันตั้งแต่เช้าแล้วก็ถึงเย็นหนูก็เลยต้องทำกับข้าวอืมค่ะ วันนี้หนูกับน้องก็ไปซื้อปลาแซลมอนแล้วก็ปลาแล้วก็กุ้งที่แบบสดมากก็เลย วันนี้ทำยำค่ะ ก็ทำเครื่องทำอะไรเสร็จแล้วก็ ตอนนี้ก็คนแล้วก็รอคุณแม่ค่ะ แล้วรอดูนะคะว่าคุณแม่เขาจะชอบหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกสาวไปอั่นเอเชียมาร์เก็ตเขาไปซื้ออั่นแก้วมังกรมาไว้ให้ แก้วมังกรน่ะสีเหลืองนะคะ อันนี้จะหวานกว่าสีแดงเนาะค่ะเนาะ หวานมากๆเลย
เม็ดจะใหญ่กว่าด้วย
เอาเหรอ
ใช่
อันนี้เขาเอิ้นอิหยังก็บ่รู้ดอก
Um, I think the passion fruit.
จ้ะ เออ passion fruit แล้วก็ชมพู่ค่ะ เพราะว่าเวลาไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะก็สิได้ชมพู่หรือกล้วย เวลาเฮ็ดงานบ่ค่อยมีเวลากินก็กัดชมพู่หรือกล้วยไข่ต้มจั่งซี้นะคะบ่ค่อยได้ห่อข้าวไปเพราะว่าบางเว็นก็สิกินผลไม้เนาะค่ะเนาะลูกก็เลยไปซื้อผลไม้มาให้ มาค่ะ มาเบิ่งว่ามื้อนี้ลูกสาวทำอะไรให้กินอู้ยำปลาแซลมอน <laughs> น้ำลายไหล ผักค่ะมีอั่นมะระเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อิหยังก็ก้านทูนบ้านเฮาอะแล้วก็ชะอมค่ะ มาค่ะมามากินข้าวกันเฮา เป็นตาแซ่บบ่เป็นตาแซ่บอยู่แต่ว่าคือสิบ่เผ็ดเนาะเนาะ กินของสดๆมันต้องกินเผ็ดๆอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่ตูนเขาทำอะไร ผัดซีอิ๊ว
ใช่
ผัดซีอิ๊ว มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกัน น้องฟ้าบ่กินข้าวบ่น้องฟ้าเนี่ย
เดี๋ยวเรียกให้แม่
อืมซิมก่อนคำแรก พี่ตูนขอ chopstick ให้มามีหน่อย
ได้ค่ะ
กินผัดเส้นก่อนเมื่อกี้กินนั่น จืดดีจัง
อืมก็ใช่ไงเพราะว่ามันตัดตัดรส
อ๋อ อันนี้เป็นกุ้งเนาะค่ะเนาะซ้ำน้ำจิ้มพร้อมเอาวะอืม
โอเคไหม
อืม
ลองลองชิมน้ำน้ำน้ำจิ้มดู
อืม
เดี๋ยวก็เอาให้ค่ะเอาไม่ได้หรอเห็นมีอะไรข้างล่างเอากากินแล้ว
เผ็ดดีครับเอาจิ้มให้แม่ให้
ได้ค่ะว้าลองชิมลองชิมเฉยๆดิแม่
ซิมปลาแซลมอนก่อนค่ะ เขาว่าให้ซิมบ่ต้องกินน้ำจิ้มมาค่ะ
ก็ไม่เคยทำน้ำยำไงก็เลยอยากให้แม่ดูว่าแม่อร่อยเปล่าอย่าโกหกนะ
อืม อืมไม่เผ็ด
อืม โอเค
ไม่ค่ะมันเผ็ดเผ็ด
ไม่เป็นไร พริกตั้งสิบสิบสี่เม็ดแล้วค่ะแม่
ไม่ใช่ มันดิบไง
อืมได้ค่ะ รสชาติโอเคเนาะ
อืม อร่อยอร่อย มาเด้อค่ะ อาหารแลงของเฮามื้อนี้มีแต่ของดิบๆเลย ว้า แจ้งตาเลยค่ะ แจ้งสว่างเลย
เอาขอฟ้า
ชะอมค่ะชะอม โอ้ยเผ็ด เขาว่าให้เอากินก็เส้นเนาะค่ะเอาเส้นแก้มแล้วแม่ว่าท่านว่าแก้เผ็ด
Yeah, they're all seafood. Sorry. It's frozen salad.
อืม
Let's go do something else.
ไม่หวัดดีเหรอ
Oh, สวัสดีค่ะ
โอ้ยน้ำฟ้าทำอะไรอ่ะลูก
Salad.
เอาไม่กินอันนี้เหรอ
No,
กินไม่ได้เห รอ
I'm sick.
อ๋อ
She wasn't feeling well, so she wasn't eating much seafood.
อ๋อ
Can I talk?
หืม
Like that's not related to the video?
Yeah.
Okay.
Mom can cut it out.
Yeah, to be honest, as long as you have a teacher that cares more about the students than they do your mark slash grade, that's when you know you have a good teacher. Cuz like if he actually cares about your life and how you're doing, not just if you're coming to class, then that's how you know he's a good teacher.
พูดเรื่องอะไร
Cool. Pretty cool.
คุยกับใครอ่ะ
Um, Abdel.
หืม
Abdel.
Yeah. What happened though?
Huh?
What happened?
We haven't talked in a very long time, so now we're catching up.
No, no. I meant by the teacher.
Oh, he just talked about how cool his professor is.
Oh.
That's it.
Weird flex, but okay.
Yeah. No, cuz we were talking about school and stuff. So.
ว่าเผ็ด
เผ็ดไหม
เผ็ดดิมันน่าจะตอนที่แกอุ้มมันอะ
I think that's gonna catch on fire.
I don't think it will.
I saw flames.
Oh.
อืม
Maybe. No, it's fine.
ไม่ได้ พรุ่งนี้ทำอะไรแม่กิน
นอน
อืม
ยังไม่ได้คิดเลย
รองเท้า
อ๋อรองเท้าเหรอผัดหมี่ปะล่ะแต่ทำให้มันรส
รองเท้า
ไม่ไม่เอาเดี๋ยวมันเหนียว อืม ทานแซลมอนได้ปะล่ะวันเนี้ย ไม่ค่ะ อืม เหลือข้าวเหนียวอยู่ ทอดเบเกนไหมเดี๋ยวทอดให้ ไม่กินกับข้าวเหนียว ฉลาดอะ
เผ็ดอ่ะ ค่ะน้องฟ้าสวัสดีค่ะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
อืมน้องฟ้าบ่ได้กินของดิบนะคะเพราะว่าท้องน้องฟ้าบ่ดีเนาะค่ะเนาะ เราบ่สงสัยว่าทำไมหน้าแม่เป็นอย่างนี้แม่เอาน้ำมันบักพร้าวนวดนะคะทาน้ำมันบักพร้าวไว้กินข้าวเดี๋ยวจะไปล้างหน้าออก แล้วก็มื้อนี้ก็กินสองคนกับพี่ตูนค่ะพี่ตูนให้กินแต่ของดิบๆมื้อนี้ เผ็ดพร้อมน้องฟ้ากินสลัดอย่างเดียวค่ะ
เราจะต้นหอม
เหลือแต่ต้นหอมเหลือแต่หัวหอมเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็เฮ็ดงานตลอดเนาะค่ะพี่ตูนก็ช่วงนี้ก็หยุดแล้วเพราะว่าอ่านหนังสือใช่ไหมมาเบรกด้วยนะ โอเคค่ะปิดคลิปให้แม่นะคุณหนู
ค่ะ กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะการ์ตูนมันก็ได้แต่ค่ะอย่างเดียวล่ะ ปวดหัว